นี่ไม่มีใครเลวยิ่งกว่านายทักษิณลูกศิษย์หลวงตาบัวนี่เลวที่สุดคนทั้งประเทศเขาดูถูกอย่างยามนี่ฟังว่ามันเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปมันจะไปเหยียบหัวพระมหากษัตริย์นั่นนะฟังว่า เราทราบมาอย่างนี้แล้วก็พูดตามนี่ภาษาธรรมของเรา มันเลือกหน้าเมื่อไหร่เวลามันกินมันเหยียบหัวหลวงตาบัวอาจารย์ของมันไปแล้วมันจะเหยียบเข้าไปถึงหัวมหากษัตริย์มันจะเหยียบไปหมดทุกอย่างนี่มันว่ามันเก่งกล้าสามารถมันสามารถมาจากไหนในทักษิณชินวัตรมันก็เป็นคนเหมือนคนกับโลกทั่วไปถ้ามันไม่ใช่เป็นบ้าอำนาจเพียงอย่างเดียวจนหูหนวกตาบอดไม่ฟังเสียงใครเลยเท่านั้น มันจึงเป็นได้อย่างนี้ถ้ายัง ไม่รู้ตัวแล้วทักษิณเราจะถามทักษิณนี่นะถ้ายังไม่รู้ตัวแล้วจะจมนะทักษิณนะพูดจริงๆอย่าอวดกับธรรมอย่าขับรถชนภูเขาอย่ามีดไปฟันหินเรื่องหลักความจริงนี่คือภูเขาทั้งลูกคือหินทั้งก้อนนั่นแหละอย่าเอามีดคือความรู้ความเห็นของเราไปฟันหินอย่าเอาความรู้ของเราที่เป็นเหมือนกับรถขับรถชนภูเขาจะพังนะ อย่าดีดอย่าดิ้นเกินไป มันจะตายอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งความตายติดตัวมันอยู่ทุกกับทุกคนทุกคนนั่นแหละให้พิจารณานะทักษิณ รู้แล้วยังนี่หลวงตาบัวเหมือนว่าจะ เตือนเป็นครั้งสุดท้ายเพราะลูกศิษย์กับอาจารย์เตือนกันจะเป็นอะไรไป เราไม่ได้เล่นกับการบ้านการเมืองธรรมะมาชำระสิ่งสกปรกโสมมธรรมะสอนโลกโลกสกปรกที่ไหนธรรมะทำไมจะสอนไม่ได้ ว่าเล่นการบ้านการเมืองที่ไหนการบ้านการเมืองอะไรการท่วมการฐานการฟืนการไฟเผาไหม้ ทั่วประเทศไทยเวลานี้เอาน้ำมาชะล้างเป็นการเล่นการเมืองผิดไปแล้วเหรือพิจารณาที่ทำสอนโลกก็ต้องสอนอย่างนั้นสิ ที่ไหนสกปรกรกรุงรังก็สอนกันไปชำระชะล้างกันไปอย่างนั้นที่ นี่เป็นยังไงเราอกจะแตกแล้วนะเราเป็นอาจารย์ของคุณทักษิณชินวัตร แล้วเหยียบหัวครูบาอาจารย์ไปจนแบบนี้ไม่ฟังเสียงใครจะเอาแต่เสียงตัวเองพรรคพวกของตัวเองพรรคพวกของตัวเองมันพรรคพวกยังไง ไม่ใช่เป็นยักษ์เป็นผีมากินบ้านคืนเมืองเหยียบหัวตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงไปแล้วหรือเวลานี้ถามตัวเองหน่อยนะทักษิณ รู้ตัวแล้วยัง นี่เสียงพระนั่นนี่มาพูดเวลานี้เสียงหลวงตาบัว หลวงตาบัวเอาธรรมพระพุทธเจ้าที่สอนโลกมาให้ความร่มเย็นมานานแสนนานนำมาสอนพี่น้องชาวไทยเรา มีคุณทักษิณที่เป็น นายกรัฐมนตรีอยู่เวลานี้เป็นสำคัญฟังนะทักษิณฟังนะ เป็นยังไง รู้ตัวแล้วยังทักษิณโลกเขาก็ตำหนิติเตียนกันทั่วประเทศไทยเราเก่งมาจากไหนมาเหยียบหัวคนทั้งโลกเหยียบหัวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะจมนะทักษิณนะอย่าทำไปนะอย่าดื้ออย่าด้าน จะมีวันหนึ่งจนได้ละไม่เหนือกรรมก็ได้ไม่มีใครเหนือกรรมนัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอานุภาพใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมนี้ไปได้นั่น กรรมนี้เหนือหมดเลยเราอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรมให้ระวัง ให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมถ้าเรายังจะเป็นผู้เป็นคนต่อไปและเป็นคนดีคนดีพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงความเลวร้ายตัวเอง ที่มีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ออกไปออกไปพลิกตัวให้เป็นคนดีเพื่อหนุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้คนทั้งประเทศเขาจะอนุโมทนาสาธุการเวลานี้เขาตำหนิ ปากไม่ออกพูดไม่ออกเราเอาเพราะเอาอำนาจบาทหลวงป่าปากเป็นเถื่อนมาเหยียบหัวคนทั้งประเทศนั่นเองตั้งแต่หัวพระมหากษัตริย์ลงมามันเหยียบแหลกไปหมดเวลานี้มันเลือกใครไม่ได้มันบ้ายศทักษิณบ้ายศรู้ไหมบ้าลาภบ้ายศบ้าอำนาจรู้หรือยัง นี่หลวงตาบัวกำลังพูดเนี่ยลูกศิษย์กับอาจารย์พูดกันสอนกันมันสอนไม่ได้หรือ ลูกศิษย์ทำอย่างอุจจาระบาดตาจนกระทั่ง หลวงตาจะหาที่หลบซ่อนมาได้เพราะเป็นหลวงตาเป็นอาจารย์ของคุณทักษิณชินวัตรเดี๋ยวนี้เขาตำหนิติเตียนคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวนี่ทั่วประเทศไทยแล้วหลวงตาบัวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนให้เอาหน้าหลวงตาบัวไว้บ้างนะทักษิณอย่าเห็นแก่หน้าตัวเองเห็นแก่ความได้ความร่ำความรวยนะจะพาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้จม อะไรอะไรก็กว้านเข้ามากว้านเข้ามา ตกลงเลยเป็นรัฐบาลของครอบครัวรัฐบาลของพุงตัวเองพวกพรรคพวกตัวเองไปแล้วนะเวลานี้เป็นแล้วนะทักษิณเป็นแล้วนะคนเขาประกาศกันทั่วโลกเขาไม่ใช่คนตาบอดหูหนวกเขาเป็นคนด้วยกันทุกคน เราเป็นอะไรมาจากไหน เราจึงมา ไม่ได้ฟังเสียงโลกเสียงสงสารบ้างเลยแม้ที่สุดเสียงครูเสียงอาจารย์ที่อุ้มขึ้นมาเต็มกำลังความสามารถก็ไม่ฟังเสียงเหยียบไปแล้วจะจมนะทักษิณอย่าทำให้หยุดให้งดนะ จะจมจริงๆวันนี้ขอพูดให้ชัดเจน ในฐานะที่เราเป็นคนอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เต็มกำลังความสามารถด้วยมาไม่เคยมีเจตนาใดที่จะทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้มัวหมองแม้นิดหนึ่งในหัวใจเราไม่มี เรามีแต่ความเมตตาล้วน ตื่นขึ้นมานี่มีแต่คิดเพื่อโลกเพื่อสงสารอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นแหละ ความที่จะทำลายเราไม่มีในวาระจิตหนึ่งก็ไม่มีในหัวใจเรา เพราะงั้น เราที่เป็นนายกเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์นี่ครูให้ฟังเสียงครูนะอย่าดีดอย่าดิ้นจนเกินเหตุเกินผลนะ วันนี้พูดเพียงแค่นี้เตือนได้ยินหรือยังทักษิณ เวลานี้ใครเป็นคนเตือนหลวงตาบัวเป็นอาจารย์นะคุณทักษิณเตือนคนทั้งโลกเขาเบื่อแต่เต็มประดาแล้วเวลานี้เบื่อทักษิณเราเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวแล้วหลวงตาบัวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ให้เอาหน้าหลวงตาบัวออกมาบ้างนะโดยการประพฤติตัวแก้ไขดัดแปลงตัวเสียใหม่นะทักษิณนะเอาละพูดเพียงเท่านี้พอ ก็เหนื่อยเว้ย
เวลากันเทศประกาศวันนี้เด็ดนะ
ฮะอะไร เป็นไงได้วันนี้ติดกันแท้เลย กันแท้วันนี้เป็นไง พูดนี้ พอเราไม่มีอะไรกับใครพูดได้ทั้งนั้น สามโลกธาตุไม่มีในหัวใจไม่มี พูดได้ทั้งนั้นผิดถูกจะดีไปตามธรรมล้วนๆไม่มีสูงต่ำโลโมโขโลภนะเห็นแก่หน้าแก่ตาไม่มีในธรรมทั้งหลายกงไป